เสียงปืนก้องกังวานไปทั่วป่าทึบกลิ่นดินเปียกและควันปืนทำให้หายใจติดขัดท้องฟ้าสีเทาเข้มบดบังแสงอาทิตย์ความร้อนอบอ้าวราวกับกำลังเผาไหม้ทุกอณูของร่างกายเสียงฝีเท้ากระทบพื้นดินเปียกเป็นจังหวะที่เร่งเร้าใจจู่ๆเสียงระเบิดดังขึ้นใกล้ตัวจนสะดุ้งท่ามกลางควันและเศษซากทุกอย่างราวกับหมุนวนรอบตัว เขาก้มลงข้างหลุมหลบภัยสายตาเหลือบไปเห็นร่องรอยเลือดบนใบไม้และดินเหงื่อไหลลงตามแนวกรามใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอกกลิ่นเหล็กและฝุ่นเข้าปะปนกันทำให้หัวหมุนความมืดเริ่มกลืนกินร่างกาย เสียงกรีดร้องของเพื่อนทหารดังว่ามาเบื้องหลังแต่เขาไม่กล้าเหลียวหลังมือกำปืนแน่นเหมือนชีวิตแขวนอยู่บนเส้นได้เสียงปืนอีกชุดดังขึ้นใกล้ๆดินสะเทือนลมแรงพัดเศษซากกระเด็นเข้าตาทำให้มองเห็นภาพเหมือนฝันร้าย เขาได้ยินเสียงฝีเท้าคนที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้นเข้าใกล้เสียงหัวใจดังก้องในหูร่างกายสั่นแต่สมองกลับชัดเจนทุกการเคลื่อนไหวขณะเงยหน้าขึ้นภาพที่เห็นทำให้เลือดเย็นแขนขาอ่อนแรงราวกับแรงโน้มถ่วงดึงร่างลง เสียงระเบิดครั้งใหญ่ดังขึ้นอีกครั้งเขาถูกกระแสลมจากแรงระเบิดพัดจนล้มลงเสียงกระจกแตกและโลหะกระเด็นทำให้หูแทบแตกสายตาเบลอไปชั่วขณะก่อนจะเห็นเงาร่างที่ไม่ควรมีอยู่กลางไฟและควันทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นภาพฝันร้ายที่ยากจะลืม เขาพยายามลุกขึ้นแต่ร่างกายตอบสนองช้าอากาศรอบตัวเหมือนหนืดเหนียวกลิ่นควันและเลือดยังคงแทรกซึมเข้าจมูกเสียงระเบิดจากที่ไกลยังสะท้อนกลับมาในหูเหมือนก้องกังวานไม่หยุด ดวงตาเบลอเห็นเงาร่างหนึ่งเคลื่อนไหวช้าๆผ่านควันไฟใบหน้าที่ปรากฏทำให้หัวใจแทบหยุดเต้นรอยยิ้มที่เย็นชาและสายตาที่ว่างเปล่าทำให้รู้สึกว่าความตายกำลังอยู่ใกล้มือสั่นจนปืนแทบร่วงจากมือ เสียงฝีเท้าอีกชุดเข้ามาใกล้เศษซากไม้และโลหะกระเด็นเข้าร่างเขาได้ยินเสียงหายใจหนักของตัวเองและรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้เท้ารู้ว่ามีบางสิ่งที่ไม่ควรปรากฏอยู่ตรงหน้าเสียงกรีดร้องของเพื่อนทหารว่าเข้ามาอีกครั้งทำให้จิตใจสั่นคลอน ทันใดนั้นแสงไฟสลัวจากระเบิดใกล้ๆส่องให้เห็นภาพเต็มของความสูญเสียเพื่อนทหารบางคนล้มลงดินและเศษซากคลุมร่างทำให้ภาพที่เห็นเหมือนโลกหยุดหมุนทุกวินาทีเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความตึงเครียดสูงสุด เขารู้สึกถึงแรงดันในอกหัวใจเต้นรัวจนเกือบระเบิดเสียงร่างกายของเขาสั่นสะเทือนทุกครั้งที่หายใจสายตามองไปยังความมืดที่กำลังกินทุกสิ่งรอบตัวรู้สึกเหมือนจะถูกกลืนหายไปพร้อมกับเสียงระเบิดและควัน ในความมืดเขาสัมผัสถึงความเย็นของโลหะที่อยู่ใกล้มือที่ถือปืนสั่นราวกับจะปล่อยทุกอย่างแต่สายตายังคงจับจ้องเงาร่างนั้นความเงียบก่อนพายุรุนแรงเข้ามาเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความหวาดกลัวจนแทบหายใจไม่ออก ทันใดนั้นเสียงโลหะกระทบพื้นดังก้องเขาหันไปเห็นเงาร่างสูงใหญ่ยืนอยู่กลางควันและฝุ่นดวงตาส่องประกายเย็นชาเหมือนไม่มีชีวิตความเงียบปกคลุมทุกสิ่งรอบตัวเหมือนโลกหยุดหมุน แรงดันในอกทำให้หายใจติดขัดมือยังคงกำปืนแน่นแต่แรงสั่นสะเทือนทำให้ไม่มั่นคงเขาเห็นรอยเลือดบนพื้นและเศษซากรอบตัวชัดเจนขึ้น ทุกสิ่งราวกับหยุดเวลาเพื่อรอเหตุการณ์ต่อไป เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาอีกครั้งทุกการเคลื่อนไหวรอบตัวช้าเหมือนชั่วนิรันดร์เขาพยายามก้าวถอยหลังแต่ดินเปียกและเศษซากทำให้ร่วงลงอีกครั้งรู้สึกถึงความเย็นซึมเข้ากระดูกสายตายังคงจับจ้องเงาร่างนั้น จู่ๆเสียงกรีดร้องดังขึ้นใกล้ตัวทำให้หัวใจแทบระเบิดเขาพยายามลืมตาแต่ภาพที่เห็นทำให้เลือดเย็นเสียงระเบิดใกล้ๆทำให้หูแทบแตกและแรงกระแทกพัดร่างเขากลิ้งไปบนพื้น ร่างสูงใหญ่ขยับเข้ามาใกล้ช้าๆเงาร่างส่องประกายไฟจากเศษซากเขาเห็นมือที่ถืออาวุธแน่นและใบหน้าที่แสดงความโหดร้ายอย่างชัดเจน ความหวาดกลัวเกาะกุมร่างกายจนแทบขยับไม่ได้ ขณะนั้นเองแสงจากระเบิดอีกลูกสว่างวาบทั่วป่าสว่างขึ้นชั่วครู่ทำให้เห็นภาพของความสูญเสียรอบตัวเพื่อนทหารหลายคนล้มลงเสียงกรีดร้องและควันผสมกันจนราวกับโลกกลายเป็นฝันร้าย เขาพยายามลุกขึ้นอีกครั้งแต่แรงจากระเบิดทำให้ร่างกายกระเด็นไปด้านข้างสายตาจับไปยังเงาร่างสูงใหญ่ที่กำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ใจเต้นรัวราวกับจะหลุดจากอกทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียดสูงสุดความหวาดกลัวทำให้เขารู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ร่างสูงใหญ่ก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆแต่มั่นคงทุกเสียงรอบตัวเงียบสนิทเหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นรัวและเสียงลมหายใจของเขาเองแสงจากเศษระเบิดส่องให้เห็นใบหน้าที่เย็นชาเหมือนคนไร้วิญญาณ เขาพยายามยกปืนแต่มือสั่นจนแทบทำอะไรไม่ได้ร่างกายชาไปทั้งตัวความหวาดกลัวเข้าครอบงำทุกอนูใบไม้และเศษซากร่วงลงบนหัวไหล่เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดของความตายที่คืบคลานเข้ามา ทันใดนั้นร่างสูงใหญ่ยกอาวุธขึ้นช้าๆสายตาจับจ้องอย่างไม่มีความปราณีใจของเขาเต้นแรงจนแทบระเบิดแต่สมองยังชัดเจนทุกความรู้สึกถูกเน้นให้ชัดขึ้นเหมือนอยู่ในฝันร้าย เสียงระเบิดอีกลูกดังขึ้นใกล้ๆทำให้เขาล้มลงอีกครั้งความร้อนและแรงกระแทกสั่นสะเทือนทั้งร่างสายตามองไปยังร่างสูง ใหญ่ที่เคลื่อนเข้ามาใกล้ทุกวินาทีลมหายใจติดขัดและหัวใจแทบหยุดเต้น เขาพยายามรวบรวมแรงสุดท้ายลุกขึ้นยืนมือที่กำปืนแน่นสั่นแต่ยังถือมั่นสายตาไม่ละจากร่างสูงใหญ่ทุกอย่างชะงักไปชั่วขณะโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนและความเงียบปกคลุมราวกับเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น ร่างสูงใหญ่หยุดอยู่ตรงหน้าเขาเห็นดวงตาที่เย็นชาและรอยยิ้มที่ไม่เคยมีชีวิตทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียดสูงสุดเสียงหัวใจเต้นรัวและแรงลมหายใจของเขาเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองยังมีชีวิต ความมืดและควันรอบตัวสั่นสะเทือนด้วยแรงระเบิดความกลัวและความสิ้นหวังจับกุมทุกอนูของร่างกายเขารู้สึกเหมือนจะถูกกลืนหายไปพร้อมกับเสียงและแสงระเบิด ทุกอย่างหยุดชะงักในวินาทีนั้นร่างสูงใหญ่ยื่นมือออกมาเสียงลมหายใจและหัวใจที่เต้นรัวเป็นจังหวะเดียวกับความตึงเครียดรอบตัวโลกราวกับหยุดหายใจทุกสายตาจับจ้องไปยังมือที่กำลังเข้าใกล้เขาอย่างช้าๆมือของร่างสูงใหญ่ใกล้เข้ามาร่างเขาแข็งทื่อทุกเส้นประสาทเตือนภัยเต็มที่หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิดลมหายใจติดขัดเหมือนทุกอนูของร่างกายเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทันใดนั้นแสงระเบิดสว่างวาบทำให้เห็นร่างสูงใหญ่เต็มตัวความเย็นชาและโหดร้ายที่สะท้อนออกมาทำให้เลือดแข็งตัวเขาพยายามหลบแต่แรงจากระเบิดและเศษซากทำให้ร่างกระเด็นไปด้านข้าง สายตาเบลอเห็นเพื่อนทหารบางคนล้มลงท่ามกลางควันและเศษซากเสียงกรีดร้องของพวกเขาดังก้องอยู่ในหัวสมองทำให้ใจแทบแตกสลายร่างสูงใหญ่ย่อตัวลงมือที่ยื่นออกมาช้าๆแต่มั่นคงราวกับเวลาหยุดหมุนรอบเขา เขารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้เท้าทุกการเคลื่อนไหวรอบตัวช้าเหมือนชั่วนิรันดร์เสียงลมหายใจและหัวใจที่เต้นรัวกลายเป็นจังหวะเดียวกับความตึงเครียดรอบกายใบไม้และเศษซากร่วงหล่นรอบตัวร่างเขาอ่อนแรงและแทบขยับไม่ได้ ร่างสูงใหญ่ก้มตัวลงจนหน้าอยู่ใกล้แสงไฟจากเศษระเบิดส่องให้เห็นดวงตาที่เย็นชาและรอยยิ้มที่ไร้ความเมตตาเขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองและรู้สึกถึงแรงดึงดูดของความตายที่คืบคลานเข้ามา ทุกสิ่งรอบตัวชะงักโลกหยุดหายใจความมืดและควันปกคลุมร่างกายเสียงระเบิดเบาบางลงเหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นและแรงลมหายใจที่สั่นสะเทือนทุกอนู เขาพยายามรวบรวมแรงสุดท้ายมือกำปืนแน่นสายตาจับจ้องร่างสูงใหญ่ใจเต้นรัวจนแทบระเบิดทุกวินาทีเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความตึงเครียดสูงสุดรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ร่างสูงใหญ่ยื่นมือเข้ามาใกล้ช้าๆราวกับต้องการหยุดทุกสิ่งรอบตัวเสียงหัวใจและลมหายใจของเขาเป็นสิ่งเดียวที่ยืนยันว่าตัวเองยังมีชีวิตทุกสายตาจับจ้องไปยังมือที่กำลังเข้าใกล้อย่างช้าๆความมืดควันและความโหดร้ายรวมเป็นหนึ่งเดียวมือของร่างสูงใหญ่ใกล้เข้ามาเพียงปลายแขนเขารู้สึกถึงความเย็นที่ซึมเข้ากระดูกร่างกายแข็งทื่อและทุกการเคลื่อนไหวแทบเป็นไปไม่ได้ใจเต้นรัวจนเหมือนจะทะลุอกลมหายใจติดขัดเหมือนจะขาดอากาศ เขามองดวงตาที่เย็นชาและว่างเปล่าของร่างสูงใหญ่รอยยิ้มที่ปรากฏเต็มไปด้วยความโหดร้ายทำให้เลือดเย็นทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิทเหลือเพียงเสียงหัวใจของเขาที่ดังก้องไปทั่ว จู่ๆแรงกระแทกจากระเบิดอีกลูกสว่างวาบทั่วป่าเศษซากและควันพัดเข้ามาปกคลุมร่างเขาถูกแรงดันพัดร่างไปด้านข้างสายตาพบภาพของเพื่อนทหารล้มลงท่ามกลางควันไฟและร่างสูงใหญ่ยังคงยืนอยู่ตรงหน้าไม่สั่นไหว ความหวาดกลัวและความสิ้นหวังเข้าครอบงำทุกอนูของร่างกายมือเขายังจับปืนแน่นแต่แรงสั่นสะเทือนและความตึงเครียดทำให้ทำอะไรแทบไม่ได้ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียดสูงสุดรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่งรอบตัว ร่างสูงใหญ่ยื่นมือเข้ามาใกล้ช้าๆแต่มั่นคงความมืดและควันปกคลุมรอบตัวเสียงหัวใจและลมหายใจของเขากลายเป็นจังหวะเดียวกับความตึงเครียดทุกการเคลื่อนไหวรอบตัวเหมือนถูกชะงักไว้ชั่วนิรันดร์ สายตาของเขาจับจ้องมือที่กำลังเข้ามาใกล้ใจเต้นแรงจนแทบแตกสติสัมปชัญญะเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความตึงเครียดสูงสุดความมืดและควันทำให้ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นฝันร้ายที่จับต้องได้ เขาเผชิญหน้ากับความตายตรงหน้าทุกวินาทีช่างยาวนานเหมือนเป็นนิรันดร์สายตาและมือของร่างสูงใหญ่ใกล้เข้ามาเต็มทีและโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนเพื่อรอเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ร่างสูงใหญ่ยื่นมือเข้ามาใกล้ทุกวินาทีเขารู้สึกถึงความเย็นที่ซึมเข้ากระดูกใจเต้นรัวจนแทบระเบิดมือที่ถือปืนสั่นราวกับจะหลุดจากมือแต่สายตายังคงจับจ้องร่างสูงใหญ่ แรงดันจากระเบิดและเศษซากทำให้ร่างเขากระเด็นไปด้านข้างแต่สายตาไม่ละจากเงาร่างนั้นเสียงหัวใจและลมหายใจของเขาดัง ก้องเต็มหัวเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนทุกสิ่งรอบตัวชะงักทุกการเคลื่อนไหวรอบตัวเหมือนถูกยืดเวลา ร่างสูงใหญ่ก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆใบหน้าเย็นชาและรอยยิ้มโหดร้ายชัดเจนในแสงไฟจากเศษระเบิดทุกแรงสั่นสะเทือนและความตึงเครียดรอบตัวทำให้ร่างเขาแข็งทื่อมือที่ยื่นออกมาเกือบสัมผัสตัวเขา เขาพยายามยกปืนแต่ร่างกายสั่นและชาไปทั้งตัวความหวาดกลัวเข้าครอบงำทุกอนูใบไม้และเศษซากร่วงหล่นรอบตัวสายตายังคงจับจ้องร่างสูงใหญ่ทุกการเคลื่อนไหวทุกวินาทีเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความตึงเครียดสูงสุด ทันใดนั้นเสียงระเบิดสว่างวาบทำให้เห็นร่างสูงใหญ่เต็มตัวอีกครั้งรอยยิ้มโหดร้ายและดวงตาที่เย็นชาเหมือนดูดวิญญาณทุกสิ่งเขารู้สึกถึงแรงดึงดูดของความตายที่คืบคลานเข้ามา ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิทเหลือเพียงเสียงหัวใจและลมหายใจของเขาที่สั่นสะเทือนร่างสูงใหญ่ยื่นมือเข้ามาใกล้สุดขีดความตึงเครียดและความหวาดกลัวจากทุกอนูของร่างกายโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนเพียงเพื่อตอนจบนี้ สายตาของเขาจับมือที่กำลังเข้าใกล้ใจเต้นรัวจนแทบแตกรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่งโลกทั้งใบกลายเป็นฝันร้ายที่จับต้องได้ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและแรงดันสูงสุด และในวินาทีที่มือทั้งสองใกล้สัมผัสกันเสียงระเบิดครั้งใหญ่ทำให้ทุกอย่างสว่างวาบร่างเขาถูกแรงดันพัดกระเด็นไปด้านข้างเศษซากและควันหมุนวนรอบตัวแต่สายตายังคงจับร่างสูงใหญ่ตรงหน้า แรงระเบิดทำให้เขาถูกกระเด็นไปชนต้นไม้ใหญ่ใบไม้กระเด็นฟุ้งไปทั่วกลิ่นควันและดินเผาไม่เข้าปะปนกับเลือดเสียงกรีดร้องและระเบิดยังคงสะท้อนอยู่ในหัวใจเขาพยายามลืมตาแต่สายตาแทบจับอะไรไม่ติด ควันหนาทึบและแรงลมจากระเบิดทำให้ร่างสูงใหญ่ปรากฏเป็นเงาเลือนรางใบหน้าเย็นชายังคงมองตรงมามือที่ยื่นออกมากำลังจะสัมผัสตัวเขาทุกวินาทีเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและแรงดันสูงสุดรู้สึกเหมือนโลกหยุดหายใจ หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบระเบิดทุกลมหายใจเหมือนถูกบีบให้ติดร่างกายชาและสั่นราวกับทุกอนูเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเขาพยายามยกปืนแต่มือแทบทำอะไรไม่ได้ความมืดและควันรอบตัวทำให้ทุกสิ่งราวกับหยุดนิ่งร่างสูงใหญ่ก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆความเย็นและรอยยิ้มโหดร้ายเหมือนดูดเอาแรงชีวิตออกจากร่างทุกเสียงรอบตัวเงียบสนิทเหลือเพียงเสียงหัวใจและลมหายใจของเขาที่ดังสะท้อนเต็มหัว ทันใดนั้นเสียงระเบิดอีกครั้งสว่างวาบทั่วป่าเศษซากและควันพัดเข้ามาปกคลุมร่างเขารู้สึกเหมือนถูกกลืนหายไปพร้อมกับแรงดันทุกวินาทีเหมือนยืดออกเป็นนิรันดร์สายตาจับจ้องร่างสูงใหญ่ที่เข้ามาใกล้สุดขีด มือทั้งสองใกล้สัมผัสกันเต็มทีความตึงเครียดและความหวาดกลัวสูงสุดโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนทุกลมหายใจและหัวใจของเขากลายเป็นจังหวะเดียวกับความตึงเครียดรอบตัว ร่างสูงใหญ่ยื่นมือมาสัมผัสเขาในวินาทีที่ทุกสิ่งหยุดนิ่งเสียงระเบิดสุดท้ายดังขึ้นทำให้ทุกอย่างสว่างวาบเศษซากและควันหมุนวนรอบตัวแต่สายตาของเขายังคงจับจ้องร่างสูงใหญ่ตรงหน้าใจเต้นแรงจนแทบแตกความหวาดกลัวและความตึงเครียดเต็มไปทุกอนูของร่างกายโลกทั้งใบกลายเป็นฝันร้ายที่จับต้องได้ แรงระเบิดเริ่มจางลงแต่ร่างของเขายังถูกพัดกระแทกกับพื้นใบไม้เศษซากและควันปกคลุมร่างเต็มไปหมดหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอกลมหายใจติดขัดเต็มปอดร่างกายชาไปทั้งตัวความหวาดกลัวเข้าครอบงำทุกอนู ร่างสูงใหญ่ยังคงยืนอยู่ตรงหน้าใบหน้าเย็นชาและรอยยิ้มโหดร้ายยังคงปรากฏชัดในแสงไฟจากเศษระเบิดสายตาที่ว่างเปล่าของเขามองตรงเข้ามาเหมือนจะดูดเอาทุกสิ่งรอบตัวเข้าหาความตึงเครียดพุ่งถึงจุดสูงสุด เขาพยายามขยับตัวมือยังคงกำปืนแน่นแต่แรงสั่นสะเทือนและความตึงเครียดทำให้ทำอะไรแทบไม่ได้ทุกการเคลื่อนไหวรอบตัวเหมือนหยุดชั่วขณะโลกหยุดหายใจรู้สึกเหมือนทุกวินาทียาวนานราวนิรันดร์ ร่างสูงใหญ่ก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆทุกแรงก้าวเต็มไปด้วยพลังและความเย็นชามือที่ยื่นออกมาช้าแต่มั่นคงใจของเขาเต้นแรงจนแทบระเบิดความหวาดกลัวเกาะกุมร่างกายจนแทบขยับไม่ได้ ทันใดนั้นแสงจากเศษระเบิดสว่างวาบทำให้เห็นร่างสูงใหญ่เต็มตัวอีกครั้งรอยยิ้มโหดร้ายและดวงตาเย็นชาเหมือนดูดวิญญาณทุกสิ่งเขารู้สึกถึงแรงดึงดูดของความตายที่คืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆแต่มั่นคง ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิทเหลือเพียงเสียงหัวใจและลมหายใจของเขาที่สะท้อนเต็มหัวใบไม้และเศษซากร่วงหล่นรอบตัวร่างสูงใหญ่ยื่นมือเข้ามาใกล้สายตาของเขาจับมือที่กำลังเข้ามาเต็มทีโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนเพียงเพื่อวินาทีนั้น เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดความตึงเครียดและความหวาดกลัวรวมกันจนทุกอนูของร่างกายสั่นสะเทือนมือทั้งสองใกล้สัมผัสกันเต็มทีหัวใจเต้นรัวและลมหายใจติดขัดโลกทั้งใบกลายเป็นฝันร้ายที่จับต้องได้ และในวินาทีสุดท้ายที่มือทั้งสองใกล้กันทุกเสียงรอบตัวเงียบสนิทโลกหยุดหายใจและความตายและความหวาดกลัวกลืนร่างเขาเข้ากับความมืดและควันรอบตัว แรงระเบิดเริ่มจางลงควันและฝุ่นค่อยๆคลายตัวทำให้เห็นร่างสูงใหญ่ยืนอยู่ตรงหน้าแต่แววตาเย็นชาของเขากลับเริ่มเบลอลงรอยยิ้มโหดร้ายจางหายไปเหลือเพียงความเงียบและความนิ่งสงบ เขาลุกขึ้นช้าๆร่างสั่นแต่ยังยืนมั่นมือที่กำปืนแน่นคลายแรงลงสายตาเริ่มปรับเข้ากับแสงสว่างที่ลอดผ่านเศษซากและต้นไม้ความมืดและความกลัวเริ่มค่อยๆถอยห่าง ร่างสูงใหญ่ก้าวถอยหลังช้าๆหยุดอยู่ระยะหนึ่งก่อนหายไปในควันและเงามืดเสียงหัวใจและลมหายใจที่เคยก้องกังวานค่อยๆลดลงจนแทบสงบโลกรอบตัวเริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เขานั่งลงบนพื้นใบไม้และเศษซากร่วงหล่นรอบตัวรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าและความเงียบสงัดความกลัวยังคงอยู่แต่ไม่ทำให้เขาหายใจไม่ออกอีกต่อไปสายตาเริ่มมองเห็นเศษซากของเพื่อนทหารและธรรมชาติที่ฟื้นคืนชีพ เสียงลมพัดผ่านต้นไม้เบาๆและแสงอาทิตย์สาดลงมาผ่านควันทำให้ภาพเต็มไปด้วยความเงียบสงบเขารู้สึกถึงการอยู่รอดความสูญเสียและความหวังที่ยังคงเหลืออยู่ เขาลุกขึ้นอีกครั้งก้าวช้าๆผ่านเศษซากและดินเปียกความเจ็บปวดยังอยู่แต่ใจเริ่มแข็งแรงขึ้นโลกยังคงหมุนต่อไปแม้จะเต็มไปด้วยบาดแผลและร่องรอยของสงครามแต่เขายังมีชีวิตและยังคงเดินต่อไป ความตึงเครียดค่อยๆจางลงกลิ่นควันและเหล็กเริ่มจางและเสียงธรรมชาติเริ่มเข้ามาแทนที่ทุกอย่างราวกับบอกว่าแม้ความรุนแรงจะผ่านไปแต่ชีวิตยังคงดำเนินต่อ เรื่องจบลงด้วยความสงบและการเริ่มต้นใหม่ความหวาดกลัวยังอยู่แต่ความเข้มแข็งและความหวังเริ่มเบ่งบานอีกครั้ง